เอาละครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ duscore ไปแล้วครับ วันนี้ผมจะเล่นกับบอลเต็งนะครับ อ่า เราจะใช้สูตรเต็งบอลกันเลยนะ เมื่อวานเราจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ คู่เมื่อวาน ยับครับยับ อ่า วันนี้นะ ผมจะมาเล่นเกรนาดากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อืม เออ เดี๋ยวผมจะสอนด้วยวิธีที่จะดูแบบว่า บอลไม่มี อ่า บอลไม่ได้แข่งในตารางหรือว่าไม่มีตารางคะแนนเนี่ย เราดูกันเพียวๆอย่างนี้เลย เราดูเท่าที่มีให้ดูแค่นี้นะ ห้านัดหลังสุดนะครับ กรานาดา สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกนะครับ ลำดับไม่มี คะแนน คะแนน ศูนย์ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองนัดล่าสุดแมนเชสเตอร์นะครับ หนึ่ง สอง หกลูก ไม่มี เฮ้ย แล้วก็ศูนย์ <coughs> วันนี้ทีมไหน ต่อทีมไหนเยือนแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ อ่า แมนเชสเตอร์ต่อนะครับ ทีมเยือนต่อ ทีมเยือนต่อเจ้าบ้าน ลูกควบครึ่ง แล้วราคาสูงต่ำให้ไว้ที่ ให้ไว้ที่ สองจุดห้า ครับ ราคาสูงต่ำ สองลูกครึ่ง ไปเรามาคำนวณกันเลยวันนี้ อ่า มาแล้วผลผล ผลคะแนนนะ ผลคะแนนนะครับ โอกาสที่จะมีสกอร์สูง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำสูงแรก โอเค วันนี้ผมจะออกไปที่สูงแรกตัวเดียวเลย มา มันจะไม่มีผิดครั้งที่สอง เดี๋ยวเรามารอชมผลสกอร์กันนะครับ คืนนี้ คืนนี้คู่นี้เตะกันเวลา ตีสามนาฬิกานะครับ สามนาฬิกาตรง ไปเรามาดูกัน